เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เวลา 13:30 น. ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ นายคำรณ สังสุข ประธานสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ได้เรียกประชุมสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ สมัยสามัญสมัยแรก ครั้งแรก ประจำปี พ.ศ. 2564 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์เข้าร่วมประชุม 12 ท่าน โดยมีระเบียบวาระการประชุมสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ดังนี้ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ครั้งแรก เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องขอแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องการเลือกคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องอื่นๆ
นางรุจิ พันยัง สมาชิกสภา
จำนวน3คน ลำดับต่อไปการเลือกตั้งคณะกรรมการสามัญประจำสภาชุด รายงานประชุม คนที่1นะครับ
สภาที่เคารพ กับผมกับ
สมาชิกสภาสมาชิกเทศบาลเขต 1
ถูกต้อง ตกลงครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้อง
เทศบาลเขต 1ขอรับรองครับ
ครับมีผู้ ถ้าไม่มีถือว่าผู้ได้รับเลือกครับ